อ่ะ ยายดูซิว่านี่ใครบ้าง รูปนี้มีใครบ้าง
เดฟ อุ้ย เดฟ
คนไหนเดฟ
จิ๊บ
แล้วใครอีก
ไม่ใช่ ไอ้ตาล ใช่ปะ
คนไหนจ๊ะ
แม่มันอะ
แล้วใครอีก
เดี๋ยวยานี่อะ ยานิสา คนนี้ มีนา แม่เริ่มจำไม่ได้แล้วเว้ย มีนา นี่ เออ เออ ถูกเว้ย ดูหน้ามันเลยว่ะ อันนี้ แอนเลยา เออ อันนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะ มันอยู่ติดปลายลิ้นอีกแล้ว เดี๋ยว นี่ทำไมมันไม่ออกอะลูก ลืมเลย
เรียกว่าอะไร วันคริสต์มาสอ่ะ
เออ วันคริสต์มาสอะ อะไรอะ จิ๊ดจิ๊ดหน่อยสิ อะไรนะ ทำไมแม่ลืมอ่ะ
มีซอโซ่
มีซอโซ่ มีซอโซ่ มีซอโซ่ แม่ชัดจริงเลย มีซอโซ่เนี่ย ซอโซ่ มีเครา มีซอโซ่ อี จะออกก็ไม่ออก
ตืดตืดคอส
ฮะ
ตืดตืดคอส
ตืดตืดคอส เออ ตายแล้ว ลืมสนิทเลยลูก ก็ อะไรวะ มันขึ้นต้นด้วย
ขึ้นต้นด้วยซอโซ่
ขึ้นต้นด้วยซอโซ่
ตืดตืดคอส
ขึ้นต้นด้วยซอโซ่
ตืดตืดคอส
อะไรนะ อะไรนะ อะไร อะไรคอส ซอโซ่ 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 ขึ้นต้นด้วยซอโซ่ ไม่ใช่ซาลาเปาแน่นอน <laughs> ซอโซ่ ซานตาคลอส
เออ
เออ มันต้องมีคำมาออกก่อนเนี้ย เออ จบยัง มีไหนอีก
ไม่มีแล้วจ้ะ